กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม
สวัสดีค่ะ กินทุกที่ที่ทุกปั๊มช่องนี้คือของอร่อยนะคะ วันนี้เรามาเช็คอินกันที่ นาวีภิรมย์ นาวีภิรมย์นะ เป็นสถานตากอากาศ
ของ
ของทหารเรือ
ที่
ที่อยู่ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์วิวดีมากเลย เข้ามาดูก่อน ตามมาค่ะ
โอ้
นกเขาคู่รัก ดูดิ
เป็นแบบซีวิวนะ
เป็น sea view ที่
ติดทะเล
เป็น sea view ที่ ดีวิวดีมากแล้ว คือถ้าติดชายหาดหัวหินแล้ว
บรรยากาศแบบนี้
ราคาประมาณนี้แล้วก็ด้านหน้าที่เห็นนี่ที่นิ้วชี้นี่คือเป็น
อืม อืม
coffee shop นะ
อืม
เป็น coffee shop สามารถไปนั่งกินกาแฟชมทะเลได้ และส่วนข้างล่างเนี่ยตามนิ้วมา
อ่า
เนี่ยข้างล่างชั้นล่างชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นห้องอาหาร สามารถกินอาหารได้ตอนเช้า
ตอนเช้า
ตั้งแต่7 โมงถึง10 โมง
ครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำกว้างใหญ่ไพศาล
อืม
คือมันได้ feel แบบ นะสระน้ำต้นมะพร้าว
อืม
แล้วก็ชายทะเล
อืม
กลับเข้ามา ห้องนี้เรียกห้อง deluxe นะ deluxe ราคา
อืม
walk in
เท่าไหร่
2,000 บาท
2,000 บาท
เป็นราคาเอกชน แต่ถ้าเกิดใคร เป็น
มีญาติเป็นทหารข้าราชการ
ทหาร เป็นข้าราชการอะไรเงี้ยก็ราคาอีกราคาหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะมี นกอะไรอะ นกเขาคู่รัก
อืม
ชอบที่นี่เพราะว่าดูมันมีความเป็นวินเทจ แล้วเฟอร์นิเจอร์เขาก็จะเป็นแบบไม้อะ
อืม
ไม้แล้วก็เตียง
ทุกอย่างใช้ได้หมดไฟ
คือทุกอย่างควบคุมอยู่บนหัวนอนหมด
อ่า
แล้วเวลามีปัญหาอะไรกดศูนย์
โทรได้อืมนี่เป็นเตียงแยกนะ
นี่เป็นเตียงแยกวันนี้นอนแยกกัน แล้วก็จะมีโต๊ะมี
มีทีวีอ่า
ทีวีจอแบน
ครับ
ยังไม่ได้ลองนะ
อืม
แล้วก็มีสถานพักเขาก็จะขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่าน Welcome to นาวีภิรมย์
อืม
ตั้งอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อืม
สามารถติดต่อห้องพักก็ 03251421210 เนี่ยเขาก็จะมีสารบัญให้
อืมจุดประสงค์อืม
ใครว่างก็อ่านจ้ะ เนี่ย ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ ก็จะมีเครื่องปรับอากาศโทรทัศน์ ตู้เย็นอ่างอาบน้ำอะไรเงี้ย มี swimming pool
ตั้งแต่
มีห้องจัดเลี้ยง
6 โมงถึง2 ทุ่มอืม
แล้วก็จะมีร้านนวด เป็นร้านนวด มี
ฟิตเนส
ห้องออกกำลังกาย แล้วก็มีร้านเสริมสวย มีร้านกาแฟ
อืม
หลายอย่าง
อืมเดี๋ยวจะ
ส ส่วนถ้าใครกลัว มานอนที่วินเทจวินเทจใครกลัวก็ หนังสือพระ
อ่า ไปดูห้องน้ำหน่อยสิ
มีอะไร มี
ตู้เย็น
ตู้เย็น ที่นี่ดีอย่างหนึ่งก็คือติดร้านอาหารเพียบเลย
อืม
แล้วก็วิวดีอากาศดีมีน้ำให้2 ขวด
น้ำให้สองขวดนะครับปึ๊บ
พื้นดีมากนะ
อืม
พื้นแบบพื้นอะไรนะ
เป็นพื้นเป็นลามิเนต
เป็นลามิเนต เดี๋ยวเขาปิดประตูนิดนึง แล้วก็ มีไม้แขวนผ้าให้
ตู้ มีตู้
โล่งๆได้กลิ่นไม้หน่อยได้กลิ่นไม้
อืม
สรุปแล้วก็เข้าไปข้างในห้องน้ำ ห้องนี้ไม่มีอ่างนะอ๋อต้องค่อยๆไปเพราะว่า ใช้ขาตั้ง DJI
อืม โฆษณาต้องเข้าแล้วอย่างเงี้ย
มีไดร์เป่าผมด้วยนะ
อ่ามีแต่เป่าผม
วืดวืดนี่ไดร์เป่าผมฟลิปเปียกๆอยู่เลยสงสัย
อืม
เพิ่งมีคนเพิ่งเช็คเอาท์ไป
ลูกค้าเพิ่งถอย
แล้วก็จะมีเนี่ย
อ่า
อันนี้ให้
อืม
แล้วก็อาบน้ำลองเทสน้ำดิน้ำไหลไฟเดินไหม
ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ น้ำไหลแล้วครับ
ไม่หาว่าน้ำเขาไม่แรง
โอเค น้ำไหลดีนะ
แอร์กำลังทำงานอยู่
ไป ชักโครก โอเคเสียงได้ ก็เหมาะนะมาเป็นครอบครัวมาเป็น กัน
ห้องนี้สามารถนอนได้ 3 คนนะ
เยอะๆนั่งนอนได้ อืม
เพราะว่ามันมีเตียงใหญ่เตียงหนึ่งแล้วก็เตียงเล็กเตียงหนึ่ง
เออเราชอบไปนู่นว่ะนู่น โซฟาสวย
โซฟาดีมากเลยนะมีปักมุกปักแม็ก
อืมโซฟาดีมากเลย
เนี่ยจะไม่โบราณยังไงไหวยังมีช่อดอกไม้ด้วยเนี่ยช่อดอกไม้พลาสติก
เออ นั่งสิ
เดี๋ยว
จะพาชมบรรยากาศ
ชมบรรยากาศด้านล่างก็คือเดี๋ยวขอพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะลงไปที่สระว่ายน้ำแล้วก็
นะ
coffee shop
อืม
และส่วนมื้อเย็นก็เดี๋ยวจะดูทรงก่อนว่าจะกินที่ไหนดี
เดี๋ยวค่อยว่าอีกที แล้วก็มื้อเช้าก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
แต่อันนั้นมื้อเช้า ก็คือคลิปหนึ่งก็มีอย่างเงี้ยแหละมีห้องพักมีบริเวณห้องพัก
กิน อ่า อ่า
มีสระว่ายน้ำ
มีกินมีเที่ยว
มีกินแล้วก็มีนอนมีชีวิตคนมีแค่นี้
อ่า อืม
เดี๋ยวขอ
เบรก
ตัดภาพไปที่
ปึ๊บ คือ
อันนี้เป็นแผนผัง วืด ห้องที่เรานอนคือห้อง220 คราวหน้าถ้าเกิดใครอยากได้ห้องแบบ
อืม
ซีวิวเห็นทะเลชัดๆให้จองห้องเบอร์นี้กับเบอร์นี้217กับ219
โอเค ปึ๊บ
สวย
อืม
ใครจะมาว่ายน้ำนะ เขามีผ้า
เตรียมไว้ให้
เตรียมมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าเอาผ้าบนห้องมาใช้
อืม ก็เนี่ยสระ
เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศของสระว่ายน้ำ ที่นาวีภิรมย์หัวหิน
ซ้ายไป วันนี้อากาศดีมากเนาะ
นกไว้
นกอะไรเป็ดน้ำ
นกตักตัก
เดี๋ยวจะพาไปกินในนู่นกิน
พอดีฝั่งตรงนู้นก็มีคน ไป coffee shop
coffee shop ตามมา
โอ้โหมีขาตั้งใหม่นิ่งกริบเลย
อุ้ย
อันนี้เป็นหันซ้ายไปก็ได้
หันซ้ายเป็นร้านไอ้นี่นะเป็น
ซ้ายเป็นห้องอาหาร
ห้องอาหารเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมากินกันที่นี่ ปึ๊บ ไป
ขวานี่เป็นสระว่ายน้ำ
โอ้โหไม่อยากจะบอกเลยขึ้นแรงมากเลยอ่ะ
จะบอกว่าสระว่ายน้ำอ่ะ
อืม
ยาวมากเลย
อืม
แล้วห้องเราอยู่ตรงนั้น
เออใช่ห้องอยู่ตรงนั้น
เห็นมือไหม
เห็น
เนี่ยเราอยู่ห้องนี้
ห้องอยู่นู่นนะ อ่า
เนี่ยแล้วในสระว่ายน้ำใหญ่มาก
อืม
คือใครมาเป็นครอบครัวเนี่ยดีเลยอ่ะ
ใช่
ลูกก็เล่นน้ำลูกผัวเล่นน้ำเมียก็นั่งกิน
อืม
กาแฟร้านนี้เป็นร้านกาแฟ
มันจะมีด้านบนด้วยนะ
ด้านบนเขามีเลย
เดี๋ยวจะพาไปชมด้านบน
ด้านบนก็มีอะไร
เดี๋ยวพาไปชมด้านบนก่อน
ก็มีเครื่องส่งเครื่องเสียงเนี่ยพวกนี้กัน
ปึ๊บปึ๊บ
ผลักแปลว่าอะไร
ผลักแวบเปิด
ผลักแปลว่าอะไร
ค่ะ อันค่ะทีนี้เรา renovate ประมาณ20 วันนะคะ
อ๋ออะไรย้ายมาห้อง
ก็เลยเป็นตรงนี้ชั่วคราวค่ะปกติตรงนี้ก็จะเป็นห้องทานข้าวแล้วก็คาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ค่ะตรงนี้
อันนี้ไอ อันนี้เค้กค่ะพวกเค้กพวกอะไรทำเองค่ะ
อ๋อนี่ก็ทำเองนะก็จะเป็นครัวซองทอดรสคาราเมลอันนี้ ก็จะเป็นเค้กราคา basic ทั่วไปเริ่มต้นที่100 บาท นี่ เป็น ยัง อันนี้เป็นเมนูคาเฟ่ สามารถสั่งที่เคาน์เตอร์ก็ได้ไม่ก็ อีกด้านหนึ่งก็เป็น กาแฟเริ่มต้นที่100 บาทเหมือนกัน สั่ง ตอนนี้เป็นเมนูอาหาร เขามีอาหารเย็นเขามีอาหารขาย
เปิด
ก็ประมาณนี้
เปิดเรื่อย
สปีดแล้วกัน อาหารทะเลก็แหละราคาประมาณนี้ ที่ใส่
ๆมาละ
ต่อ ทีนี้พักเบรกไปสั่งกาแฟ กับชามะนาว ตอนนี้อยู่ที่ บีเล็กบิสโทรเป็นโซนของ ช็อป ภายใน นาวีภิรมย์ หัวหิน มีการต้ม ก็ใส่อะไร ลำดันต้นนะคะ เขามีเลือกระหว่างคั่วเข้มกับคั่วกลาง อันนี้คั่วกลางตาสมุน
กาแฟไม่เท่าไหร่นะแต่วิวสวยอะ
Coffee Break Coffee Break เครื่องดื่มที่นี่เริ่มต้นที่70 บาท ก็ถ้าผสมส้มผสมมะพร้าวผสมอะไรก็ถูกเลย
กิน
อันนี้เป็น
กินเค้กอ่า
ชามะนาวเปลี่ยนจากชาไทยเป็นชามะนาวบ้าง
ตอนนี้มันเย็นแล้วนะ ก็กินกาแฟไปเรียบร้อยไม่ต้องนอน เนี่ยปากระวัง
มะนาวมะนาวอ่ะเป็นชามะนาวที่มะนาวมะนาว เค้กเริ่มต้นที่100 บาทนะคะ ก็สั่งมาเหมือนเดิมคือที่ผมชอบ
อืม
ช็อกโกแลต
อืม
ทะเลลงนะ
อ่า
หวานขึ้น
อ่ะ อีกจานอะไร มะพร้าว
มะพร้าว มาทะเลต้องกินมะพร้าว ไม่ได้อะไรก็กินมะพร้าว ความนัว มะพร้าวนะ
อืม โอ้
แต่ว่าทะเลอะไรล้มหมดเลย อ่ะเริ่มไม่ดีแล้ว
อืม
อันนี้ speed ได้นะถ่าย speed ไปว่าเดี๋ยวยาว
ใช่ต้อง speed ปึ๊บ
แกก็ดี
อืม
คือมันด้วยบรรยากาศ ด้วย
อืม
นะ คือมาพัก ที่พักหัวหินที่ติดทะเล แล้วราคาหลัก เริ่มต้นที่ 1,600 เนี่ยพร้อมอาหารเช้าด้วยนะ คือแนะนำเลยนาวีภิรมย์หัวหิน อ่ะตามมาตามตูดมา
<laughs> โอ้ย
เขามีห้องน้ำด้วยนะ
ท้องฟ้าสวยงามมากอ่ะวันนี้ฟ้าแจ่ม ฟ้ากำลังเปิดเลย
อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารเนาะ
ใช่
เป็น rooftop
โอ้โห
เขาเรียกว่า rooftop
บรรยากาศสุดยอดมากเลยอ่ะ ทุกคนนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวดู โอ้โห
ตรงที่เห็นกินลิฟต์นั่นคืออะไรเอามือชี้
ตรงนี้จอดเรือเยอะนะ
สะพานปลา
สะพานปลายาวไปนู่น
เห็นเขาบอกว่าจะมีตลาดนัด
ตอนเย็น
ตอนเย็นตอน5 โมงเย็น
5 โมงเย็นเนาะ
เข้าไปดู
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวตอนนี้
ตอนนี้น้ำกำลังลง
ให้ดูบรรยากาศก่อน
หรือกำลังขึ้น
น่าจะน้ำขึ้นนะ
ตรงนี้ทำเลดีมากขอบอกเลย
อืมใช่
ไม่เสียใจเลยที่มาพัก
เออแล้วราคาไม่แพงอ่ะ
ว่างแบบเย็นมือ
เนี่ยนะ เราพักอยู่ห้องนู้นนะ
เขามีคนจองแล้วแน่เลยอ่ะ
ใช่ เราพักอยู่ห้องนู้น
เราพักอยู่ห้องนั้นห้องไหนไหนชี้ในมือดิ
ห้องนั้นตรงกลางเลยอ่ะ
นี่ห้องริมนี้ตรงเสา
<laughs> ใช่
ห้องนี้
แล้วตรงมะพร้าวอ่อนนะ
เนี่ยห้องริมหนู
น่าใช่ใช่
คราวหน้าบอก อ๋อมันมีมะพร้าวบังพอดีตรงหูเรามะพร้าวมันแหวกพอดี
ใช่
เดี๋ยวเขากำลังเล่นน้ำกันเนี่ย
อืมโอ้ย
คือห้องพักดี Wi-Fi ดีสระว่ายน้ำใหญ่
อืม อืม
ยังไม่ได้ลงเล่นไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา
อืม
แล้ว กาแฟก็ราคาดีเค้กก็อร่อยดีแล้ว คือ
ดีหมดทุกอย่างอ่ะนะ
มีหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
โอ้
ดูดิ
ดูดิ
แล้วตรงเก้าอี้ขาวเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากันตอนนี้ตอนเช้า
อืม อ่าใช่โอเค
เด็กฝรั่งเดินมาแล้ว
ตัด ที่เราเห็นนี่คือนกนะน่าจะเป็นนกนางนวล
ใช่เหรอ
ใช่
นางนวลแล้วนกกระยาง
มีนกกระยานกนางนวลซี่นกทะเล
นกกระยาง
แล้วก็ที่เห็นก็มีเรือนะมีเรือตังเกจอดอยู่หนึ่งลำ เอาละเดี๋ยวจะให้ดูเรือตังเกอีกเยอะนี่ เรือตังเกอะ เรือตังเก วิวดีมากเลยครับตอนนี้16 นาฬิกา14 นาฬิกานะปึ๊บ โอ้โห เป็นไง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  เป็นไงเป็นไงโอ้โห โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง วิวหลักล้านครับ กิน ทุก ที่ ขี้ ทุก ปั๊ม สองสาม สวัสดียามเช้า บรรยากาศดีมากเลยครับ
อ๋อไม่ติดเหรอ
อันนี้ติดแล้วโอเค
ตะกี้
พลาดไปไหน
อ่ะอันนี้เป็นเมนูข้าวนะก็จะเป็นผัดเผ็ดไก่
เออ
ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เมนูถัดไปก็จะเป็นผัดผักพอดีวันนี้เราตื่นสายแล้วก็เลยเดี๋ยวเขาจะมาเติมให้
อ่า ซ้ายหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นเมนู แรมแรมแรม
ไข่
ดาวไข่
โอเค
ก็
แกรม
เป็นเมนูข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ก็จะเป็นสลัดผัก สลัดบาร์ไข่ต้ม
อืม
แล้วก็จะมีผลไม้
โอเค
ส่วนนี้ก็จะเป็น เมนูขนมปังปิ้ง
ขนมปังปิ้ง
แล้วก็จะมีขนมปังให้มีแยม
อืม
เป็นโหลๆเลย ก็จะเป็นน้ำส้ม กาแฟอยู่ทางนี้กาแฟก็ได้ทำไมอ่ะ
กาแฟ
เมนูกาแฟเนี่ยนะ
เป็นกาแฟครับ
เลือกเอาเลยจะเอาช้อนไม้หรือจะเอาช้อนเหล็กกาแฟก็จะมีเนี่ยกาแฟโอวัลติน น้ำตาลครีมเทียมแล้วก็จะเป็นชาจีน
อืม
เลือกเอาแล้วก็เนี่ยน้ำร้อนกดได้เลยตามสบาย
น้ำร้อน โอเค
แล้วก็ไปเลือกที่นั่ง ที่นี่ลูกค้าส่วนมากเขาก็จะเป็นคนไทย
โอเค
Good morning ค่ะสวัสดียามเช้าที่นาวีภิรมย์นะคะ ที่นี่เป็นที่พักราคาน่ารักริมทะเล หัวหินบรรยากาศสุดชิลเห็นวิวทะเลได้จากบนเตียงเพราะว่าห้องที่เราเลือกคือห้องดีลักซ์
อืม
และในราคา 2,000 บาทนะคะ
อืม
ก็
จะมี
ในราคาที่พักเขาก็จะรวมอาหารเช้าอาหารเช้าก็เริ่มตั้งแต่ 7 โมงถึง 10 โมง ลงมาก็จะเจออาหารดังที่ถ่ายไป แล้วก็ที่ตักมาคือมีอะไรก็กินอันนั้น ปิ้งขนมปังไว้ลืมไปเอา <laughs> ก็จะมีอาหารไทยก็จะเป็นข้าวมีไข่ดาวมีผัดผักมีแกง เป็นของธรรมดาแล้วก็มี ข้าวต้ม
อืม
ข้าวต้มก็ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก
อืมพื้นพื้น โอเค
ถ้าต้องการความอลังการก็
ตื่นเช้าหน่อย
ตื่นเช้าหน่อย แต่เขาก็เติมเรื่อยๆแหละ
อืมกินก็โอเคอยู่นะ
กาแฟก็ชงมาเนี่ยเป็นกาแฟดำที่นี่ไม่มีกาแฟสดนะคะเป็นกาแฟ
อืม
เกล็ดเหรอ
อืม
ก็มาใส่น้ำร้อนกินเอาก็คิดว่าเป็นกาแฟดำแล้วก็เป็นชาร้อน
ครับ อืม
มีน้ำส้มมีน้ำเปล่าแค่นี้พอละ
อืม
เช้านี้แค่นั้น ที่ถ่ายมาทั้งหมดเดี๋ยวจะไปถ่ายริมทะเลยังที่ทะเลซึ่ง
อยาก
คือที่หัวหินเนี่ยตอนเช้า น้ำขึ้นตอนบ่ายน้ำลงเมื่อวานมาน้ำลง
อืม
ตอนเช้ามาก็น้ำเต็มตลิ่ง
น้ำขึ้น อืม
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง บรรยากาศดีนะชอบ มีความรู้สึกว่าอยากจะมาซ้ำอีกเพราะว่า บรรยากาศ คือโรงแรมก็ดีสะดวกสบายดีแล้วก็จากห้องที่เราได้คือ220เนี่ย วิวทะเลเต็มๆเลยแล้วก็สระว่ายน้ำกว้างใหญ่คือโดยรวมๆแล้วอ่ะถือว่า เป็นราคาที่ติดหาดที่ราคาดีมากราคาน่ารัก
อืม
แล้วก็ได้บรรยากาศทะเลเต็มๆแล้วก็ยังมีอาหารเช้าให้กินด้วยเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครอยากพาครอบครัวมาก็แนะนำที่นี่นะคะ นาวีภิรมย์
แล้ว
หัวหินประจวบคีรีขันธ์
ที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วยอยู่ด้านหน้า
เขาก็มีกาแฟมีอะไรกินครบแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาในนี้ก็ไม่ต้องออกไปไหนเดินเล่นชายหาดแล้วตอนบ่ายๆก็เดินไปเล่นชายหาดเดินตอกตอกตอก นะถ่ายรูปถ่ายอะไรกันก็ มีความสุขตามภาษา ของคนตายายเนาะ
อืม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่อง YouTube กินทุกที่ที่ทุกปั๊มนะคะจะกินให้ดูไหมไม่กินให้ดูแล้วขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เป็นช่วงประมาณสัก9 โมง10 โมงนะ อันนี้เรียกว่า ทะเลอ่าวไทย ลมแรง น้ำก็ขึ้น แต่บรรยากาศดี หรือ
ไหนเห็นสันโค้งตรงนู้นน่ะ ตั้งแต่สันโค้งฝั่งนู้นน่ะ
อืม
นะ
สันโค้งเนาะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าหัวหินใต้เหรอ
โอ้ยน้ำ
มันไม่ได้กระเด็นขึ้นมาขนาดนั้นหรอกเอ๋
เดี๋ยวก็กระเด็น <laughs> เมื่อกี้ก็กระเด็นเลย
ตั้งแต่สันโค้งตรงเนี้ย
อ่า
ไหนมือ อยู่ตรงไหนวะ
นะ
เนี่ย เดี๋ยวตั้งแต่สันโค้งมาตรงเนี้ย
อ่า
คลื่นแรงมากตอนเช้า
คือแรงมากตอนเช้า
จนกว่าจะถึง สะพานปลาด้านนู้น
อ่า
สะพานปลา
นู้นชี้ทางนู้นเอง
ใช้ระบ
นู่น
บนิ้วชี้
เออ
เนี่ยสะพานปลา
วันป่าด้านนู้น
น้ำขึ้นเต็มตลิ่ง
อืม ตะลิง
เต็มสองฝั่ง
อืม
ฟ้าใสไม่น่าเชื่อนะว่าค่าฝุ่น55
ใช่
เดี๋ยวต้องโชว์ให้ดูว่าค่าฝุ่นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็สวมแมสกันนะ
อืม
ถ้าถามว่าคนพูดทำไมไม่ใส่ เอามาแล้วขอถอดหน่อยเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ โอ้มองไม่เห็น
แดดที่นี่แรงมากอ่ะเออ
แดดส่องแรงมากมองอะไรไม่เห็น
โอเค มายืนเท่ๆที่ริมทะเล กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม วันนี้
นาวีภิรมย์หัวหินยินดีต้อนรับค่ะ เราไม่อยากออก ขึ้นมาเลย
นี่นะ